ตรงนี้นะครับ ก็ ค่าช่างค่าฝีมือนะครับ ก็ในราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับคันนี้ยาว สามเมตรแปดสิบนะครับสามเมตรแปดสิบ ยาวเฉพาะตรงนี้นะ คอนี่อีกเมตรหนึ่งถึงตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้ก็จะรวมแล้วประมาณเมตรสี่สิบนะครับ ประมาณเมตรสี่สิบถึงจุดลากนะครับ ถึงจากคอ ก็ไม่ติดครับไม่ติด คันนี้ที่เอาหูขาค้ำไว้ข้างหน้าเพราะว่าลูกค้าจะไปต่อให้มันเป็น รถลากอ้อยแล้วก็เอาเอาอ้อยโผล่มาข้างหน้านะครับ เพื่อจะให้ได้ใส่ให้ได้หกตันนะครับ อันนี้ก็เป็นคัสซีเป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับค้ำด้วยรางน้ำสามนิ้วนะครับ ส่วนคอกจะไปต่อเติมเองก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ